ดีอ่ะชอบ วันนี้ฮะมา สองล้อกันบ้างนะ โอ้โหเนี่ยเป็นรุ่นที่โคตรฮิตเลยจากรถที่ไม่น่าจะฮิตได้อ่ะและคันนี้ครับ จากช่างเล็กองครักษ์อย่าเพิ่งยืนดิมึงท่านนั้นท่านนั้นมึงย่อไว้ สวยไหมลีดกูเปิดอย่างนี้มึงไม่ดูมึงก็บ้าแล้วนี่เน้นเลยนี่ไม่ได้เน้นอะไรเน้นตึกข้างหลังเนี่ยแน่ตรงนี้อะไรมอะไรนะมสว นะครับผมแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวจะหมอบสักหน่อยปกติไม่ค่อยได้หมอบเพราะกลัวจะขมำพอดีอยู่ริมนาก็อาจจะจัดสักหน่อยครับท่านผู้ชมฮะดูโช้คหลังเจ็ดลู โอ้โหให้มันตายเถอะวะดูเบรกหน้าดูเด็ดหน้า แม่ ให้ตายเถอะไอ้หนู แบบนี้เนี่ยมันหล่อแท้แล้ววะ แล้วมันขี่ดีมากๆฮะ นี่มีท่อด้วยอย่างนี้ก็เรียกผ่าหมกป่ะไม่รู้ไม่แน่ใจเฮ้ยท่อนี้ยี่ห้ออะไรวะนะ กุ๊กกุ๊กเหรอหนูเหรอเฮ้ยโยนทิ้งดิโยนทิ้งดิ <laughs> เดี๋ยวขอแบบลองสักแฮทหนึ่งดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปหาช่างกันดีกว่าเห็นบอกเขา remap ด้วยคันนี้มา เอาแล้วถึงเวลาแล้ว จะถอดอยู่เดี๋ยวก็โป้งเหน่งเอาแค่ตรงนี้ก่อนดีกว่า ว้าว เป็นรถที่เล็กๆนะ ก็ดูแล้วมันเหมือนแบบเราอารมณ์แบบเคยขี่รถใหญ่ๆฮะกลัวมันจะด็อกแดกนะเดี๋ยวลองดูหน่อย ทำไมต้องเอาสัญญาณใกล้ๆด้วยเหรอ เอ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ดูความเสี่ยงความบึ้มอะ หุยเสียงมันเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยลูกน่าจะ ไม่ใช่ไซส์เดิมแล้วล่ะเดี๋ยวลองไปเดี๋ยวเราไปกันเดี๋ยวกลับรถก่อน เอาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองไปดูฮะลองขับดูว่า ลีดสำนักนี้เป็นไงนะ feeling แค่เปิดโลกก็เปลี่ยนอ่ะ โอ้โห เอาจริงนะชอบรถแบบนี้นะเพราะอะไรรู้ป่ะขามันถึงอะมันง่ายดีอะ จริงชอบรถทรงนี้แล้วอะรักเขาอะ เอ้ยแม่งดีเอาล่ะเดี๋ยวมารู้จักเจ้าของร้านก่อนนะท่านผู้ชมครับเพราะวันนี้ก็เฮ้ยบอกตรงว่าเป็นรถที่ขี่ดีมากๆนะตอนแรกก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่ารถเล็กแบบนี้มันจะดียังไงนะสวัสดีครับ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 เฮ้ยมาเจอแล้วไปเจอกันรอบหนึ่งแล้ว
เออ ครับสวัสดีครับ ครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้คุยอะไรกันมันเขาเรียกว่าชัดเจนเท่าไหร่
ครับ
นะฮะแนะนำตัวเองกับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยฮะ
สวัสดีครับผมช่างเล็กองครักษ์นะครับ ก็อยู่ที่องครักษ์จังหวัดนครนายก
พี่ถามก่อน ช่างเล็กเปิดร้านมากี่ปีแล้ว
ประมาณโดยประมาณก็ประมาณ3 ปีกว่าๆแล้วครับ
3 ปีเป็นช่างมา3
ครับ
ปีหรือว่าเปิดมา3 ปี
ก็ คือทำ เหมือนทำกันเองก่อน
ทำยังไงฮะทำกันเนี่ย
ก็เริ่มกับน้องๆกับเพื่อนๆเนี่ยแหละก็เริ่มทำกันสนุกสนุกกันเฉยๆ ก็ทำไปทำมาก็เลยแบบว่านึกอยากเปิดร้านแต่ว่ายังไม่ได้รับทำรถซิ่งรถแต่งอะไรอย่างนี้
ทำรถอะไรฮะ
ก็เป็นรถเดิมๆรถแบบว่า ฟิตเครื่อง
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณซ่อมบำรุงประมาณนี้ครับ
ซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุงแล้ว
ทีนี้ก็
ช่างเล็กทำไมจบมาจากเป็นช่างมอเตอร์ไซค์มาเหรอหรือไงถึงได้ซ่อมรถได้ฮะ
ทำเหมือนวัยรุ่นนะครับแบบชอบอยากรู้อยากลองอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อก็เอารถตัวเองมารื้อ
ก็ทำกันไปอะไรกันไปใช่หรือพังพังเป็นคันๆไป <laughs>
<laughs> ตอนนั้นที่รื้อใช้รถอะไรรื้อ
ก็มีเวฟ125ครับ
อ๋อเริ่มจากเวฟ
หัดแต่ง แต่งไปแต่งมาก็เริ่มไปซิ่งไปอะไรมันก็ไปแพ้มั่งชนะมั่งก็เลยมาเปิดร้านแบบจริงจัง
ก็มีตามสไตล์เรา จริงจังคือเปิดที่นี่เหรอหรือเปิดที่ไหนมาก่อน
ใช่ใช่เปิดที่นี่เลยอะครับ
ณตรงนี้นี่คือบ้านเราด้วย
ใช่ครับ ก็มาเป็นบ้านเลยครับก็เปิดในบ้านเลยอะไรเลย
ดีนะมีเนื้อที่โอเคเลยอะ
ใช่ครับ
คราวนี้ถามมันก่อนว่าช่างเล็กองครักษ์ที่ทุกคนรู้จักเนี่ยมันเริ่มมาจากอะไรฮะที่รู้จักเลยฮะ
อ่า
รถอะไรยังไง
ผมไปแข่งแคมท่อสเตอร์ก่อน
แคมท่อเตอร์คือรุ่นไหนฮะ
ของเวฟ110 i 2021ไปแข่งได้ถ้วยได้อะไรมาได้ถ้วยรางวัลมาที่หนึ่งมั่ง
แต่ว่า นี่เยอะแยะเลย
ใช่ครับ
วิ่งอยู่กี่วิฮะ
ก็มี แรกๆไปทำมันก็อยู่ที่10.4 แล้วก็สนามต่อไปก็พัฒนากันมาก็เหลือมาเป็น
ครับ
10.0
ลงไปเรื่อยๆ
ใช่ครับแล้วก็หลังๆมาก็เป็น 9.8
ผมก้าวแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราว่าถึงข้างหลังนี่คือ <coughs> ผลงานที่ไปวิ่งวิ่งกันอยู่นะทุกวันนี้
อ่า ใช่ครับ
มันคือรุ่นอะไรยังไงครับนี่
อันนี้ก็เป็นตัวนี้ก็เป็น53กล่องเดิมครับ201เมตร
ที่นี้ต้องบอกก่อนนะเป็นรถรุ่นใหม่ๆแล้วมันไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องคาบูกันแล้วนะ
ครับใช่เป็นหัวฉีดแล้วครับ
ต้องบอกว่าช่างเล็กองครักษ์นี่เขาเป็นแบบเป็นช่างที่แบบแนวเจนใหม่ละ
ครับ
เขาจะเอาหัวฉีดเขาจะเอาแบบเป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวแล้วเหมือนกับรถกระบะแหละจากปั๊มสายมันก็กลายมาเป็น
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
common rail
ก็เป็นอะไรเงี้ยประมาณนั้นพี่
เพราะตอนนี้มันมีระบบหัวฉีดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
ใช่
มันก็สามารถจูนได้ไฟกับหัวฉีดเข้าไปได้เลยอากาศ
ได้ ใช่แต่อันนี้ก็เป็นรุ่นกล่องเดิมเดิม standard โรงงานเลย
เอ้าแล้ววิ่งกันยังไงกล่องเดิมต้อง remap เหรอ
ก็คือ ไม่ remap
ก็คือ
ก็คือเราก็ต้องหาวิธีให้มันแรงให้ได้
โอ้โห เหนื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับ
เพราะว่าอย่างคาบูเขายังไล่คาบูไล่นมหนูอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่อันนี้เราก็ไล่หัวฉีดไล่ระบบ
อีแบบนี้ทำไง อุ้ยเหนื่อยนะนี่
หลายอย่างครับใช่
โอ้อุ้ยเหมือนทำอะไรไม่ได้เลยนะเอาจริงแล้วอะ
ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้พี่
ยกเว้นจูนกล่องทำได้ข้อเทอร์
ใช่ครับ
นี่ถ้าเปลี่ยนท่อแรงกว่านี้อีกนะบอกให้
<laughs>
<laughs> ถ้าเปลี่ยนท่อแรงกว่านี้
ครับ
<laughs> นี่ฮะแล้ววิ่งอยู่เท่าไหร่คันนี้
ก็วิ่งอยู่90 91ประมาณนี้โดยประมาณ
91นี่คือ 201ถูกไหม
ใช่ครับ
โอ
ก็เขาก็วิ่งกันแรงกว่านี้แต่ว่าผมยัง
้
เวลาช่วงเวลาที่หามันน้อยไปผมก็ไปแข่งเลยอะไรเลยก็เหมือนไม่ได้ไปนี่หรอกไปหาเพื่อนไปอะไรมากกว่า
นี่ท่านผู้ชมบอกก่อนนะมันทำยากนะเว้ยมันเป็นหัวฉีดซึ่งแทนที่เป็นหัวฉีดแล้วมันจะ
ใช่ครับ
มันจะอะไรนะจูนได้อะไรได้แต่เปล่าเลยรุ่นนี้คือไม่ได้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ remap ฝีมือวิชาที่มีกูไม่ได้ใช้ละ
ใช่ครับ
มันต้องไล่อย่างอื่นแทนแล้วนี่อะไรเนี่ยแท่งอะไรมันเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นเหล็กถ่วงน้ำหนักครับ
โอ
ใช่
้
เป็นเหล็กเอาไว้ถ่วงน้ำหนัก
นี่ดู เลอานะทำเล่นไปนี่
วันนั้นผมติดอยู่เขา
ละ
เห็นอยู่เขาไอ้นี่อยู่
เราเปิดบูธอยู่วันนั้นโอ้พอดีเลยนี่ฮะ
ใช่ครับเปิดบูธอยู่วันนั้นพอดีแล้วผมก็เลยเอาสติ๊กเกอร์มาหน่อยเพราะว่า
นี่จำหน่ายนะที่นี่ให้ดูก่อนเขาจำหน่ายจริงๆเลอาเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่
อันนี้ สุดยอดนี่คือเบื้องต้นต้องบอกก่อนนี่คือเบื้องต้นคร่าวๆแต่จริงๆมาวันนี้อยากมาพูดกันถึง
เรื่องลีด
รถสุดฮิตดีกว่าเดี๋ยวผมพาชมหน่อย
ใช่ฮะ ครับ
นี่เป็นตับครับน้องๆฮะเห็นไหมฮะเยอะมากๆคืออย่างนี้ ลีดเนี่ยทำยังไงถึงแรงในสไตล์ของช่างเล็ก
อยู่ที่ลูกค้ามากกว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนคือเรื่องความทนขี่ใช้งานหรือเอาแรงเลยแต่มันก็ต้องแลกกันไปกับ มีโอกาสพังอยู่แล้วอะไรประมาณนี้พี่
คือคอนเซปต์ของที่นี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เน้นสนามสำหรับลีด
ใช่ครับ
เขาเน้นขับจริงบนถนน
ใช่เป็นรถทิปเป็น
เน้นเหนียวรถทิป
รถทิปรถเหนียว
ไหนยกตัวอย่างให้ผมสักดูสักหน่อยดิไอ้รถทิปดอกเหนียวเหนียวเนี่ยไอ้คันเนี้ยเมื่อกี้ พาดูแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง
อ่ะ อ่ะ
เอาคันนี้ก่อนก็ได้คันนี้ก็มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็น ลูก60ลูก60มิลเลยพี่
จากเดิมเท่าไหร่ครับ
หักเดิม53มิลครับ
เพิ่มไปอีกเท่าไหร่
ก็7มิลประมาณนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือเอาเสื้อของ
7 มิลก็โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะโตนะ
PCX 160มา ใส่เลย
โอ
ก็ลูกสูบเราก็
้
modify เอาอะไรเอาแล้วแต่เรา
ผมดูแล้วเนี่ยทรงมันเมื่อกี้มาลองขับดูอะพูดถึงถ้าคลัตช์มันจับแน่นๆผมว่าแม่งยกไปเลยเนาะแต่นี้มันยังมีสลิปเพื่อมันไม่ให้มันยกอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้มัน ใช่ครับอันนี้มันเป็นของมันอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันจะต้องมีไอ้นี่อยู่แล้วครับใช่
หรือ ต้องให้มีสลิปถูกไหมของมาด้วยฮะ
ก็เนี่ยพวกน้อง
นี่ เจ้าของมานี่เจ้าของมานี่มันนี่มานี่ผมชอบเจ้าของมากเลยผมถามอยู่คนนี้เป็นซูเปอร์ไซย่าของผมเลยนะ
อ่า
นี่โอ้โห ตายเลยวะ ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อซีครับ
ซีบอกเพื่อนทางบ้านหน่อยว่าทรงนี้เนี่ยใส่หมวกกันน็อกได้ไหม
ใส่ได้ครับ
ใส่ <laughs> มีหมวกกันน็อกเอาวะ
ไม่ได้เอามาครับ
ทีหลังแหมอยากให้ใส่โชว์บางคนข้องใจแล้วมันมีล้มไหมหรือว่าลุกอย่างเดียว
ลูกอย่างเดียว
ลุกอย่างเดียวเลยเหรอ เชาะคันนี้เป็นไงเคยหมอบสุดเท่าไหร่ซี วิ่ง
เอา
GPS เหรอ
เคยลอง GPS อ่ะเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยว
แค่โลเดียวมัน155
โลเดียว100ฮะนี่ซีอย่าไป โลเดียวเท่าไหร่
155ครับ
โอ้ย
แต่ว่ามันไปได้อีกพี่แต่ว่าเราก็ไล่แบบ
เอาแค่นี้ก่อน
ใช่เป็นแบบว่าเราก็ส่งงานลูกค้าไปอะไรไปอย่างเงี้ยครับ
มันอันตรายนะ คืออย่างนี้ท่านผู้ชมรถมันเล็กมากคือ feel มันอะผมว่าตอนแรกผมมันเหมือนรถป๊อปอะ
ใช่
ที่ผมบอกว่าก้ำกึ่งอะระหว่างสกูตเตอร์กับรถป๊อปคือแบบ ผมว่ามันดูมันก็คือสกูตเตอร์เหมือนกันเราเข้าใจอะแต่มันแบบ body มันอะนะ
ใช่ใช่ครับพี่ ใช่มันเหมือนคล้ายๆรถอีป๊อปจริงๆอ่ะอืม
มันเล็กอะแล้วเมื่อกี้ลองไปขับดูผมไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างมันถึงจะได้ขับดีแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ถูกป่ะเฮ้ยท่อเป็นไงชอบไหม
ชอบครับ
มีโอกาสแบบโยนทิ้งไหมท่อ
ไม่มีครับ
<laughs>
ไม่มีด้วยท่อนี้เขาเรียกว่าท่อแบบไหนสูตรไหนฮะของหนูเนี่ย
เป็นท่อตัวใหม่ครับของน้าเขาทำมาให้ลองใช้ดูครับ แต่ว่า
อันนี้ผ่าหมกหรือว่ายังไง
ก็เป็นผ่า
อันนี้ท่อสร้าง
เป็นท่อสร้างครับใช่
อ๋อท่อสร้างปัญหามันอะสร้างปัญหาตลอดท่อ
<laughs>
ขี่ไปที่ไหนตำรวจเรียกกูตลอดตั้งแต่ X Max เลยไอ้เหี้ยเอ้ยเนี่ยเราก็เรียกท่อสร้างยังสร้างปัญหา
ใช่
<laughs> แม่งจริงโอ้โห150นะ GBS อันนี้ก็พอแหละ
150 ฝาเออไม่มัน
คนขับน้ำหนัก70
เราหนักเท่าไหร่
70
70อ่ะเนี่ยเฮ้ยทำไมดูมันเหมือนไม่ถึงเลยวะอ๋อแต่สูง
ครับ
<chuckles> ใช่ใช่ครับ
เขาสูง จริงๆก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ผมมันสูงไงมันก็เลย
<laughs>
<laughs> นะ
นี่จะเป็นพวกประมาณรถทริปพี่ว่ามันขี่เล่นๆแบบคือเขาทำแรงกว่านี้กันอีกแต่ว่าทีเนี้ยว่ามันก็ต้องแลกกันไป
ใช่
แลกกับ
งบประมาณทำเท่าไหร่
ประมาณ10,000 กว่าบาท
หมื่นกว่าบาทครับ
เอ้าจริงเหรอ
ใช่ครับ
โถเราก็คิดว่าหลายตังค์นะเนี่ย
อ่าก็ทำกัน
ก็เห็นเอ้ยไม่รวมอุปกรณ์เบรกพวกนี้ไม่เกี่ยวนะอ๋อหมายถึงเครื่อง
ไม่รวมครับไม่รวม body
ก็คือลูก
ลูกใช่ครับ
60 ลูก60 แล้วก็มีอะไรอีก
ครับ มี cam มีลิ้นมีอะไรประมาณเนี้ยใช่ครับ
แคมลิ้น แล้วก็ remap
ใช่ครับ remap
อ๋อมีหน้าเสียงมันแบบมัน อารมณ์แบบลูก X Max เลยอะนะแบบเหมือนแบบน้องๆ
<chuckles> ใช่ครับ
X Max เลยเสียงมันเฮ้ยมันขี่ดีนะมันเปิด
เอ็กแม็กครับไม่ดีผมสวนนะครับ
กูไม่ได้พูดนะ มึงเคลียร์กันเองนะครับพอลงโซเชียลแล้วพวกมึงเคลียร์กันเองนะ
<laughs>
อันนี้กูไม่ได้เอ่ยนะคือเรามี X Max ไงเราก็รู้ไงเราก็ทำแบบโอ้โหเราก็เต็มกันนะ
ครับ
X Max เราอะจริงเราก็ขี่เอาเรื่องนะแต่ตอนนี้คือแบบเบาๆแล้ว
ใช่ ฮะ ใช่ ใช่
ก็เลยแบบพอมาขี่อันนี้รู้สึกมัน feel มันดีมัน
ครับ
เหมือน Forza เหมือนอะไรพวกนี้
มัน มันเป็นทั้งรถซิ่งได้เป็นทั้งรถ ขี่ใช้งานได้เป็นรถจ่ายตลาดก็ได้อะไรก็ได้มัน
พังมั่งไหมถามจริงเอาตรงๆเลย
พัง
อันนี้เพราะเราหรือว่าเพราะช่าง
เพราะเราครับ
ทำไมอะอาการที่มันพังลีดเนี่ย มันพังยังไง
ลูกเบรก
อ๋อ
ลูกเบรกลูกแตกก็แล้วแต่เพราะว่ามีระบบน้ำเข้ามาข้องเกี่ยวด้วย
สายพานรูดเลยมีป่ะ
ก็มีเป็นบ้างครับ
มีครับ
แต่ส่วนใหญ่นี่อันนี้อารมณ์นี่สายพานยังไม่ทันรูดเลย
มี ใช่
ลูกเบรกก่อน
<laughs>
นี่ถ้ามึงใช้น้ำมันเครื่องดีๆเนี่ยไอ้น้อง
อ่า
โอกาสเบรกมันยากเลอาเลยต้องบอกเลอานะมันหอมฉุยเลยนะไม่บอกก่อนนะเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรานะ
ครับ
ครับ
สายติ้งอย่างเรานะฮะนี่ฮะงบ10,000 กว่าบาทนะผู้ชมฮะสามารถแบบอารมณ์แบบต้นคลิปเลยที่ผมขับอะนะรู้เรื่องเลยบอกเอ้ยแม่งเปิดแล้วมันมาเลยนี่ที่สุดยัง
ยังครับ
ขอบคุณมากครับ ผมชอบ FC ทรงผมมา
<laughs>
แม่งเอ้ยเวลายุงบินเข้าไปมันออกได้ไหม ไม่ได้ใช่ป่ะโอ้ยแม่งเฟี้ยวมากชอบอ่ะเดี๋ยวขอดูแบบเจ๋งๆอีกสักหน่อยลีดตัวไหนชี้ให้ผมหน่อย
อ่าก็จะ
พาชมหน่อยพาชมหน่อยที่มันจัดตัวนี้หน่อย มีไหม
อ่าส่วนใหญ่จะเป็น step เดียวกันหมดเลยพี่
อ๋อเนี่ยที่เรียงๆกันอยู่เนี่ยนะแล้วไอ้ม่วงเนี่ย
ก็จะมี ใช่ครับ ม่วงนี้ก็จะเป็นลูก62
โอ้ใหญ่กว่าอีกเหรอ
ใหญ่กว่ากันนิดนึงแต่ก็จะเป็นสไตล์รถทิปมันจะไม่หนีอะไรกันมากพี่
อ๋อแต่คืออย่างเงี้ย0 ถึง 100มันอาจจะไวกว่า
โดยประมาณนิดนึงครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก
อ๋อขอดูหน่อย นี่ครับ กูแต่ทรงคันนี้มันทำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้เริ่มต้นกี่บาทครับ remap
ก็เริ่มต้นอยู่ที่1,000 บาทครับเริ่มต้น
และคันเนี้ย
ก็ 1,000 บาทเหมือนกันใช่ครับ
1,000 เหมือนกันอ๋อทุก step 1,000เดียวเหรอหรือไง
ใช่ครับทุก step 1,000 บาทครับก็คือเป็นเฉพาะ
อ๋อ
Lead แต่ถ้าเป็นเวฟเงี้ยก็ soft ลงมาหน่อยหนึ่ง
ต่อเวฟจะถูกลง
ใช่ครับ
เวฟจะจัดเมียที่เนี่ย
ก็มีคันนี้ครับ
เฮ้ย นี่เหรอ
ใช่
โหดูทรงเนี่ยดูนี่
ถ้าเป็นรถจ่ายตลาดเหมือนกันไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรครับ
นี่ครับ นี่ครับเวฟคันนี้ฮะนี่ remap ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเป็น remap ด้วยครับ
ทำอะไรบ้างครับคันนี้ฮะ
อันนี้เป็นลูก56มิลครับ
ดูมันเหมือนไม่ค่อย
ชักเดิม
นี่มันดูเหมือนรถเชงเหมือนกันนะดูมันหมกหมกอ่ะดูมันถ้าอยู่ข้างนอกก็คือไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่ายังไง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้พูดตรงๆนะในสายตาเรามองอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ลูกเท่าไหร่นะ
56มิลครับ
56ด้วย
ใช่
เคยไปวิ่งยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถขี่เล่นรถทริปเหมือนกัน
ความเร็วปลายเท่าไหร่คันนี้
ตอนนี้ไล่ไว้ก็150ฝ่าๆครับ
อุ้ย
ประมาณโดยประมาณ
เมื่อกี้พูดถูกกันเนี่ยทำเป็นเล่นไว้เนี่ยจะโดนดิด <laughs>
150ฝ่าวิ่งคู่กับพวกลีดแหละครับ
เหรอ
ใช่
เอาเนี่ย เปิดโจทย์แล้วเนี่ยเมื่อกี้เปิดโจทย์กับ
ก็
XMAX ได้
<laughs>
<laughs> เปิดโจทย์แล้วด้วย เฮ้ยมึงช่วยเอาคลิปนี้ไปลงใน XMAX ทีวะ <laughs> แม่ได้เป็นประเด็นแล้วนี่
นี่เป็นโซนิคเครื่อง300
ฮะ
เครื่อง300ครับโซนิค
300
เอามาแฝนครับ
300ของอะไรอ่ะ
ขาของ CBR ครับ
อุ้ยเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังหน่อยดิ
อ่ะ
เชี่ยเอาว่ะอย่างเอาว่ะ โอ้ย เสียงมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับอันนี้ผม remap เองอะไรด้วย
อ๋อ remap
ใช่ครับ
ใช่เพราะมันเป็น CBR มันเป็นตัวหัวฉีดแล้วอ๋อ
ตัวหัวฉีดแล้วครับ
เบิ้ลได้นะ
ได้ครับ
เชื่อยังท่อสร้างเนี่ย มึงออกไปจะสร้างปัญหาแน่มึงเจอตำรวจปุ๊บเรียบร้อยกูบอกเลยอุ้ยเสียงมันแน่นจัดเลยอ่ะ อุ้ย วิ่งเท่าไหร่อ่ะเสียงแม่งยังเอาเลยอ่ะ
อันนี้ผมยังไม่ได้ลอง test แบบเต็มที่ดีเพราะว่า body ล่างเขายังไม่ดีเท่าไหร่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้ใครขับให้ดูหน่อยได้ป่ะ
อ่ะซีมา
พอขับไปออกตัว โอ้โหนี่ตัวขับอ่ะเนี่ย
ใช่ใช่ <laughs> เป็น
เดี๋ยวก่อนใจเย็นตั้งหลักก่อนเดี๋ยวพี่คุยก่อนใจเย็นมันจะเอาอย่างเดียวเลยเฮ้ยมันต้องแก้อะไรบ้างอ่ะถ่ายดิ
น้องผมเองอันนี้ <laughs> ก็มีทำโครงทำอะไรใหม่ ก็มีแปลงกันบ้างอะพี่มันต้องทำใหม่
เฮียนี้แม่งเกิดเลยอะคันนี้ เออแม่งอย่างเอาอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้แล้วได้ลอง GPS ยัง
มันลองไม่ได้พี่มัน
มันไม่ได้เลยเหรอ
คือหนึ่งเครื่องมันใหญ่พี่แล้วกำลังมันเยอะแล้วมันอยู่ในโซนิกอ่ะมันก็ลอง test ได้เต็มที่ไม่ได้มากเท่าไหร่
เชี่ยมึงดูซอยดิ นี่โอ้โหให้ตายเมื่อกี้ไม่ได้สะดุดตาอะไรเลยเนี่ยเห็นแต่งวงช้างเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดอะไรโอ้ยเฮียออกทริปนี่มันโดนกระเด้งกระดอนเลยนะมันเล่นเหมือนเนี่ย
ใส่ลิ้น
เอาจริงๆนะถ้าขี่ไปไม่รู้นะ
ใช่ครับ
ในกลุ่มนี่คือแบบหัวเลยอ่ะ
เรื่องความเร็วมันเยอะๆขึ้นปุ๊บเนี่ย body รถอ่ะมันไม่ได้พี่มันอยู่ใน body ที่เล็กลง
เออ
มันเรื่องโช้คเรื่องอะไรใช่ครับ
เหมือนขี่บนเครื่องอะเนาะ เออว่าแม่งเฮ้ยยังเอาเลยว่ะคันนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านสนใจอยากมาทำรถกับเราฮะ ติดต่อได้ไง
ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook ช่างเล็กองครักษ์ครับ
ช่างเล็กองครักษ์หรือเบอร์โทร
ใช่ครับ เบอร์โทรก็มี 0616453799 ครับ
แล้วถามจริงๆเรอาเป็นไงบ้างสำหรับที่นี่ ใช้ดีไหม
ก็มีรถทิปเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็เอามาขายก็คือใช้รถทิปกัน ประจำอะไรประจำแล้วก็เรื่องความร้อนมันน้อยนะพี่จริงๆ
ถูกต้องอันนี้คือสิ่งที่เรา
เรื่องความร้อนมันน้อยนะจริงๆใช่ครับคือส่วนใหญ่
อยากจะนำเสนอ
รถทางสั้นเนี่ยผมไม่ค่อยได้รับรู้อะไรกับ ผมไม่ได้ไปทำรถแข่งหรืออะไรแต่ส่วนใหญ่ผมจะทำทริปกันทีนึงไปกันทีนึงก็คือมี
ครับ คือใช้จริง
300-400 โลเนี่ยคือไปอย่างเดียวก็มีนะ ยังไม่รวมกลับนะก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วก็กลับมา
เป็นไงบ้าง
ก็ไม่มีปัญหาอะไรกัน
คุมอุณหภูมิความร้อนได้ดี
ครับใช่ใช่ครับ
นะฮะทำมาเพื่อ
เรื่องอุณหภูมิความร้อนก็ดี
เขาเรียกว่าทำมาเพื่อนี่เลยบ้านเราความร้อนบ้านเราเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่บ้านเราร้อนมาก
คุมอุณหภูมิได้คงที่นะครับไม่ได้ทำให้มันฮีทเฉพาะรถแต่งสบายมาก
ใช่
นะแล้วมันจะมีตัวที่ดีกว่านั้นคือ fully เลย มีตัว fully ก็มีหรือจะเป็นตัว 0.8 ก็ได้เหมือนกันฮะแล้วแต่คุณเลือกใช้
อืม ครับ
นะครับถ้าเปลี่ยนไทยบ่อยหน่อยก็อย่างตัวสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นตัว 0.8 ก็คือ
มัน
3,000 โล
อ่า
ถ้าเป็น fully 5,000 โลฮะท่านผู้ชมฮะเอาอย่างงี้เดี๋ยวขอสัมผัสหน่อยตรงนี้นะจัดชุดใหญ่ให้ชมเท่าไหร่นะ
ใช่ ได้ครับ
มาเดี๋ยวไปดูกัน CB 300กับโซนิคอยู่ด้วยกันได้ไงวะ
อ่า
โอ้โหเสียงแม่งแบบ
ใช่ แต่มันคือ CB เลยอ่ะพี่ <laughs> แล้วโซนิกมันก็จะไม่อย่างนี้ไง
มันคือ CB เลยอะ ไปทางไหน นี่
ตั้งลำตรงนู้นมา
เบิร์ดหน่อยเบิร์ดหน่อยมาอุ่นหน้ายางหน่อยอุ่นหน้ายางหน่อย นี่มันอุ่นแล้วเนี่ย
มันเป็นยางรถ
อ๋อ
ยางธรรมดา
โอ้ย
<laughs>
แม่งออกไม่ได้อ่ะ
ใช่มันอยู่ใน
แม่งออกไม่ได้อ่ะ
body ที่มันเล็กอะพี่
โหแม่งยังเอาอ่ะ ว้าว สุดซอยแล้วท่านผู้ชมครับฝากไว้ด้วยครับถ้าชอบเรอาก็หาตามตัวแทนจำหน่ายหรือแม้กระทั่งได้เลยตรงไหนก็ได้สั่งได้ฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปดูอู่มอเตอร์ไซค์ไหนคอยติดตามครับขอบคุณครับ
เข้าไม่ได้